หากุญแจรถซาเล้งไม่เห็น
นี่ก็จะเป็นถ่านที่เราได้นะคะ ทุกคนจากเตาเผาถ่านของเราดู เดี๋ยวจะพาฟังเสียงว่าเป็นยังไง
มันจุบให้พี่เราหาถุงกัน
อันนี้เป็นไม้มะขามเนาะพี่อ้นเนาะ
ไม้มะขามครับล้วนๆ
อันนี้ก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ ถุงเล็กถุงละ
20 บาท
20 บาทไปส่งร้านค้านะคะ
เชือกอะไรเลยวะ
เดี๋ยวจะไปเอาไม้ไผ่มาให้เผา นี่เตาเผาถ่านของเรานะคะ แง่ฟังเสียงฟังเสียง
หากุญแจรถซาเล้งไม่เห็น
เตาเผาถ่านแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีควันเลย ไม่มีควันสีขาวๆนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแก๊สอะเห็นเปลวแก๊สไหม
ควันน้อย
เนี่ยมือจิ้นอ่างอยู่ตรงนี้คือร้อนนะคะ เดี๋ยวกล้องโทรศัพท์ก็จะร้อนแหละ ทุกคนเห็นไหมอะในกล้องมันอาจจะไม่เห็นเนาะเนี่ยมันเป็นเปลวแก๊สออกมาเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็น
กรอกเลยบอกไอ้
เปลวไฟสีส้มๆออกมาเลย คือมันจะไม่มีควันอะเตาเผาถ่านไร้ควันเลยนะคะ แบบนี้อันนี้ก็คือเราเอาดินเหนียว มาโอบรอบไว้อีกทีหนึ่ง แต่เราต้องเลี้ยงไฟตลอดเลยใช่ไหมพี่อ้นเลี้ยงไฟนานไหมอะ
ก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมง
ตอนนี้คือเลี้ยงไฟนานประมาณ 3-4 ชั่วโมง
จนก ว่าแก๊สมันจะขึ้น
จนกว่ามันจะแก๊สขึ้นแบบนี้
เป็นเปลวสีส้ม
เป็นเปลวสีส้ม แต่มันจะไม่มีควันสีขาวๆไม่มีควันบ้าเนาะ
ไม่มี
ก็ได้ถ่านเยอะอยู่นะ ทำงานกรอกถ่านใส่ถุงนะคะเอาไปส่งร้านค้า
เพราะว่าคือ
น่าจะได้ประมาณสัก10ถุงนะคะพี่อ้นว่า
ไอ้ซับทำไงอย่างเดียว
<laughs>
ธุรกิจมืด
ธุรกิจมืด <laughs> เตาเผาถ่านไร้ควันเหมาะมากเลยนะคะสำหรับ
เดี๋ยว
บ้านใครที่แบบว่ามันอยู่ใกล้แหล่งชุมชนอยู่ใกล้บ้านคนอื่นอยู่ติดๆกันอะไรแบบเนี้ย
เตานี้ประมาณ10
มันจะได้ไม่มีควันไปรบกวนคนอื่นเขานะคะ
อาจจะ 9 10
เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะพามาดูวิธีการใส่ไม้การเรียงไม้นะคะ แล้วก็การเลี้ยงไฟเนาะคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ